สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้เจ๊มาดูฟาร์มหมา กับมาดามเมืองแคนนะจ๊ะ
พันธุ์เกรดเดน
นี่พันธุ์เกรดเดนนะจ๊ะ เป็นหมาที่น้องก็ พ่อเลี้ยงขายจ้ะ ตัวใหญ่มากเลยเพื่อนๆดูสิจ๊ะ ตัวใหญ่มากเลยนะดูสิ
เอาลูกม้า
เท่าลูกม้าเลยเนี่ยดูสิ
ลิลลี่สิคะสวัสดีค่ะ
ตัวนี้ชื่อลิลลี่นะจ๊ะ สวัสดีจ้ะลิลลี่
อันนี้สี่ขวบครึ่งค่ะ
จัสมิน จัสมิน
สี่ขวบครึ่งนะจ๊ะ ตัวนี้สี่ขวบครึ่งจ้ะ แล้วตัวดำนี่กี่
อันนี้ชื่อโอเดนค่ะ
ตัวดำชื่อโอเดนนะจ๊ะหกขวบจ้ะ แล้วตัวนี้ล่ะ
อันนั้นชื่ออาจัสมินค่ะ
ตัวนี้ชื่อจัสมินนะจ๊ะ กี่ขวบแล้วเนี่ย
อันนี้หนึ่งขวบกับสิบเอ็ดเดือน
หนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือนจ้ะ
อันนี้คือเป็น family ค่ะลิลลี่
นี่เป็น family เลยนะจ๊ะ เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จ้ะ พันธุ์โอเดนใช่ไหม
อาพันธุ์
เกรดเดน
พันธุ์เกรดเดนโทษทีจ้ะ พันธุ์เกรดเดนจ้ะ
โอเดน
หมาตัวใหญ่มากเลยเพื่อนๆ
พันธุ์โอเดน
ดูสิจ๊ะ บ้านน้องเขานี่เขาเพาะ เพาะไม้ แพงๆขายด้วยนะจ๊ะ ดูสิ
อันนี้มันนี่ลูก
อันนี้เป็นต้นไผ่นะ น้องนี่ต้นอะไรจ๊ะเนี่ย
อ่าน่าจะน่าเป็นไผ่ไผ่ดำ
อันนี้ไผ่ดำนะนี่ ไผ่ดำ ต้นนี้ล่ะ
อ่าอ่าจำไม่ได้
ต้นนี้ก็สวยนะ เจ๊ชอบมากเลยเนี่ย ต้นยางใช่ไหม ต้นยางอินเดียจ้ะ ต้นนี้ต้นยางอินเดียสวยมากเลยเนี่ย สวยมากเลยนะ
ต้นไม้ใหญ่
นู่นฟาร์มต้นไม้เขา
ดูฟาร์มต้นไม้ข้างหลังนะจ๊ะ วันนี้เจ๊วันหยุดเจ๊นะ เจ๊ได้โอกาสมาเที่ยวฟาร์มน้องเขาจ้ะ เพาะเพาะหมาขายด้วย ดูสิ น้องหมาน่ารักมากเลยจ้า อ้าวจะเล่นด้วยดูสิ จัสมิน How are you Jasmine How are you โอ้ดูหมาน่ะ น่ารักมากเลยจ้า ตัวดำชื่ออะไร ตัวดำชื่ออะไรนะ
โอเดน
โฮเดน
โอเดน
โฮเดน how are you อ๋อเล่นกล้องด้วยจ้า ดูสิหมาเล่นกล้องด้วย น่ารักมากเลยจ้า จริงๆแล้วคลิปที่เดี๋ยวจะมาถ่ายนี่นะ จะมาน้องเขามีฟาร์มงูนะ เป็นฟาร์มงูที่ใหญ่ในออสเตรเลียเลยล่ะ เจ๊ว่า
ฟาร์มงูฟาร์มหมา
เป็นฟาร์มงูฟาร์มหมาแล้วเพาะ ไม้ ราคาแพงด้วยจ้ะ
นี่ไง อยู่ใน
สำหรับน้องหมา อ้าวเล่นใหญ่เลยจ้า เล่นใหญ่เลยนะ จ้า สำหรับคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้น้องหมาด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า